นะคะข้อ 94 ค่ะ Usually corporate crime such as the manufacturing and marketing of unsafe products, tax evasions, and money laundering are handled not by the police but by regulatory agency with a few power. เขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วไออาชญากรรมที่มีการกระทำร่วมกันเนี่ยอาชญากรรมที่กระทำร่วมกัน such as เช่น Manufacturing and marketing of unsafe product ก็คือการผลิตแล้วก็การขายการตลาดของสินค้าที่ไม่ปลอดภัย Tax evasion การ evasion แปลว่าการหลีกเลี่ยงนะคะ evade แปลว่าหลบหลีก หลบหนี เพราะงั้นเพราะอันนี้เป็น verb พอเป็น noun ก็จะแปลว่า evasion นะคะ แปลว่าการหลบหนี เป็น noun เพราะงั้น tax evasion ก็คือการหนีภาษีค่ะ แล้วก็ and money laundering laundry น้องคุณไหมเอ่ยว่า launder แปลว่าอะไร ก็คือซักรีดใช่ไหมคะจะเป็น money laundering ก็คงไม่ใช่ซักรีดเงินนั่นเอง รู้สึกคุ้นคำอะไรไหมเอ่ยที่ซักคล้ายๆซักรีดก็คือ money laundering ก็คือการฟอกเงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอันนี้เขียน money อันนี้เป็นศัพท์ที่น่ารู้นะคะ laundering แปลว่า การฟอกเงินค่ะ ก็คือไออาชญากรรมต่างๆนั้นเนี่ย ไม่ได้ถูกรับมือ are handled not by the police ก็คือถูกรับมือไม่ใช่โดยตำรวจนะ แต่โดย regulatory agency คือบริษัทตัวแทนซึ่งมีอำนาจควบคุมด้านเนี่ย แต่ว่าบริษัทเนี่ย with a few power คือมีอำนาจนิดเดียวที่จะแบบจัดการเรื่องนี้นะคะ คือต้องการบอกว่าไอ้อาชญากรรมอย่างเนี้ยไม่ใช่ตำรวจเป็นคนจัดการนะ แต่เป็นเอเจนซี่อะจัดการ ซึ่งเอเจนซี่พวกเนี้ยมีอำนาจนิดเดียวเองที่จะจัดการนะคะ ที่แบบเพื่อจะไปใช้จัดการนะคะ ข้อนี้ผิดอย่างไร ข้อ 1 such as เป็นการยกตัวอย่างใช้ได้ไม่ผิดเลย เพราะว่ามันตามด้วย such as บวกด้วยไอ้บวกด้วย noun เพราะงั้นที่เหลือตามมาเป็น noun หมด เช่น manufacturing and marketing, tax evasion, money laundering ทุกอย่างถูกหมดนะคะ ข้อ 2 manufacturing and marketing อันนี้ก็ถูกค่ะ Are handled not by but by อันนี้ใช้ได้ค่ะ รูปนี้ใช้ได้ เพราะงั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ 4 ค่ะ a few power มันผิดอย่างไรล่ะ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาออกบ่อยมาก เพราะฉะนั้นพี่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเราเจอในข้อสอบเนี่ย เจอคำว่า few หรือ little ให้เช็คทันทีว่ามันใช้กันถูกหรือเปล่า เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่หลอกบ่อยที่สุดแบบอยากดาวไว้ 5 ดาวเลยว่าจำนะคะ ถ้าสมมุติเจอ few กับ little เช็คทันทีค่ะ ว่ามันผิดหรือเปล่า ส่วนใหญ่มันก็จะชอบผิดด้วย เพราะมันเป็นจุดที่หลอกง่าย แล้ว few กับ little มันจะมี few a few little a little มันต่างกันอย่างไรล่ะ few ใช้กับ countable noun ค่ะ คือนามที่นับได้ ส่วน little ใช้กับ uncountable noun คือนามที่นับไม่ได้ค่ะ แล้ว a few กับ a little มันต่าง a few กับ few กับ little กับ a little มันต่างยังไง few แปลว่าน้อยและไม่พอ เป็นความหมายในด้านลบๆนะคะ แต่พอเติม a แปลว่าน้อย แต่ก็ยังพออยู่ ก็คือเป็นความหมายในด้านบวก little ก็เช่นเดียวกัน ถ้า little เฉยๆแปลว่าน้อยและไม่พอความหมายด้านลบ แต่ถ้าใส่ a จะกลายเป็นน้อยและแต่ก็ยังพอมีอยู่ก็คือเป็นบวก ดังนั้นถ้าน้องอะยกตัวอย่างก่อน ถ้าน้องจะพูดว่าน้องมีเงินน้อย จะใช้ few หรือ little ค่ะ มีเงิน เงินเป็น uncountable noun ดังนั้นก็ต้องใช้เป็นคำว่า little แน่ๆ ใช่ไหม แล้ว little กับ a little money ต่างกันอย่างไรล่ะ ถ้าพี่พูดว่า I have little money คือฉันมีเงินน้อย และมันก็ไม่พอด้วยแบบ เอ้ย สมมุติน้องจะขึ้นรถเมล์5บาท น้องบอกว่า I have little money แสดงว่าน้องมีเงินน้อยและไม่พอแสดงว่าอาจจะมีแค่4บาทอะมันไม่พออะมันเป็นความหมายลบๆ แต่ถ้าน้องบอกว่าน้องจะขึ้นรถเมล์5บาท แต่บอกว่า I have a little money ก็คือน้องมีเงินน้อยก็จริงแต่มันก็ยังพอนะ แสดงว่าน้องอาจจะมี 6 บาทนะคะ เป็นความหมายด้านบวก เพราะแล้ววิธีจำว่า เอ้ย มี a ไม่มี a จะจำได้ไงไหนเป็นบวกเป็นลบ วิธีการจำพี่จำอย่างนี้ค่ะ little มันเป็นแค่2พยางค์ก็คือมีน้อยมันก็ไม่พอ มันแค่สั้นๆอ่ะมันไม่พอ แต่พอเราใส่ a ไป มันทำให้ไปตัวคำมันยาวขึ้น มันก็เลยดู เอ้ย พอมีมากขึ้นอ่ะ มีมากกว่า little อ่ะ เพราะมันมี a ด้วย มันเลยมีมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการจำของพี่ ดังนั้นก็อย่าลืมถ้าไม่มี a จะเป็นความหมายลบก็คือมันไม่พอ แต่พอใส่ a ปุ๊บ เอ้ย มันน้อยก็จริงนะ แต่มันก็ยังพอมีอยู่แหละ เพราะงั้นน้องอยากมี little หรือ a little money ค่ะ ก็ต้องอยากมี a little money ใช่ไหมคะคือถึงแม้ว่ามันน้อยก็ยังพอมีอยู่นะคะ อันนี้เป็นเรื่อง few กับ little เป็นเรื่องที่พี่ค่อนข้างเน้นนะคะ เพราะมันออกใน Error เกือบทุกฉบับเลย แล้วก็มีอีก trick หนึ่งว่าจะจำได้ไงว่า few สำหรับ countable noun แล้ว little สำหรับ uncount พี่จำจากจำนวนพยางค์ค่ะ few มันหนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะ ก็ต้องคู่กับเขาซึ่งหนึ่งพยางค์ little มันสองพยางค์ก็ต้องสู้กับ uncount ที่มันสองพยางค์ค่ะนะคะ อันนี้คือวิธีจำเทคนิคการจำล้วนๆเลย อย่าลืมจำให้ได้แล้วกันนะคะ เพราะถ้าจำปุ๊บ error พอเจอ few little เช็คได้ทันทีว่าผิดไหม ถ้าผิดกาเลย ซึ่งอย่างที่บอกออกบ่อยมาก เพราะงั้นพี่ขอเน้นนะคะ 5 ดาวเลยอันนี้ อย่าลืมนะคะ few ใช้กับ countable นะ little ใช้กับ uncount นะคะพอใส่ a ความหมายจะเป็นบวก ถ้าไม่มี a ความหมายจะเป็นลบค่ะ ดังนั้นข้อนี้ แล้วอ่ะมาดูกันที่โจทย์ว่าทำไม a few มันผิดล่ะ เพราะ a few มันขยาย power ค่ะ power คือพลังอำนาจ มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันเป็น uncount ค่ะ เราจะใช้ few ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องแก้เป็น a little แทนค่ะนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากถ้าน้องรู้เรื่อง few กับ little นะคะ